โรงแรมริวารีนะคะมีอาหารเช้า ที่เข้าถึงลูกค้าจริงๆโดยเฉพาะลูกค้าอย่างแม่เนี่ยค่ะ อาหารที่นี่เขาค่อนข้าง คัดสรรแล้วก็ตั้งใจไม่ได้เลิศหรูอะไรเลยนะแต่ว่า เป็นอาหารบ้านๆพื้นๆน่ะที่ทุกคนทานได้ มีปาท่องโก๋จิ้มนมด้วย ของโปรดแม่นะคะ อ๋อมีอาหารเหนือนี่ ไส้อั่วกับเขาเรียกเหมือนกับ ห่อหมกทางเหนือห่อหมกหมูเดี๋ยวชิมสักหน่อยดีกว่า อ่ะชิมสัก2ชิ้น ฟรุตสลัดสักหนึ่ง ที่อร่อยของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เกาเหลาต้มเลือดนะคะซึ่งสั่งไปแล้วที่โต๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันมา เช้าที่ริวารีเนี่ยส่วนมากคุณแม่จะ รีบกับเข้าไปหมดเลยอะเพราะต้องรีบไปปฏิบัติภารกิจนะคะเวลาที่จะได้นั่งทานชิลๆเนี่ยน้อยมากแต่การทานอาหารของแม่ในอย่างแรกเลยก็คือต้องจัดการกับผักก่อนนะคะ เอาละลงมือทานนี่ไงต้มเลือดต้มเลือดของแม่เนี่ยนะคะ แค่ผักกับตับเท่านั้นนะคะไม่มีเลือดเลยเห็นไหมเราเพิ่มเขาเรียกอะไรบำรุงเลือดตอนเช้าหน่อยนะคะแต่รสชาติเขาเนี่ยอยู่ตัวอ่ะกินต้มเลือดก่อน ชิมชิม อร่อยอร่อย ซุปฟักทองนี่เหมือนที่น้องมิกิทำที่บ้านเลยนะคะก็คือเอาฟักทองเนี่ยมา เหมือนมาทำสดๆจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้มีขั้นตอนเหมือนเราไป กินที่เขาแพ็คฟรีซมาแล้วมาอุ่นอะไรเงี้ย คือเขาเป็นเรียวฟักทองแล้วฟักทองของทางเหนือเนี่ยก็จะมีความหวานในตัวของเขาอยู่แล้วอ่ะไม่มีเหมือนไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยอาจจะมีเกลือสักน้อยมากๆเนี่ย เห็นไหมแม่วิเคราะห์ได้หมดเลยว่า มันต้องอย่างนี้สิตอนแรกก็ไม่กล้ากินแต่ว่าไม่กล้ากินเพราะว่าหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีสีเหลืองนะสำหรับตัวเองนะคะ แต่ไม่ได้เลยฟักทองของที่นี่เขาสุดยอดซุปฟักทองที่นี่สุดยอดจริงๆค่ะ ข้าวต้มเปล่าๆยังอร่อยอ่ะเหมือนเขาใส่เกลือนิดนึงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่า ข้าวต้มขาวธรรมดานะคะ แต่ยังอร่อยอ่ะ ว่าจะทานนิดเดียวเหมือนเขาใช้น้ำซุปมาต้มตอนหุงข้าวตอนต้มข้าวต้มหรือยังไงก็ไม่รู้นะ แม่ก็ทานกับชาโบราณนะคะชาโบราณที่นี่กาแฟโบราณที่นี่ ขึ้นชื่อมาก อร่อยจริงๆแล้วก็ทานกับปาตังโกปาตังโกปาตังโกนี่ ที่นี่ปาตังโกตัวเล็กเขาก็อร่อย เขาทอดเองไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดมา แม่เคยเห็นตั้งแต่เขาตั้งโต๊ะทอด เรียกว่า คนเก่าคนแก่ที่นี่ก็ต้องรู้จักแม่ดีเลยเพราะว่าเราเข้าออกกันจน เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งถ้ามาทางเหนือนะคะ หนึ่งสถานที่ที่เราจะต้องปักหลัก คือที่นี่จริงๆค่ะลิวารีค่ะ การที่เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองนิ่งๆสักระยะหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเหมือนมาเติมพลังใจของเราพลังกายด้วยนะในวัยพิเศษอย่างแม่นะคะก็อยากจะบอกทุกคนนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ เริ่มมีเวลาเป็นของตัวเองแล้วหลังจากที่ดูแล ลูกๆกันมาอย่างหนักหน่วงนะวันนี้เป็นวันของเราบ้างนะคะปลีกเวลาเล็กๆน้อยๆนะมาทบทวนสิ่งต่างๆแต่ไม่ได้เรียกว่าฟุ้งซ่านนะเรียกว่า ได้มานั่งนึกถึงว่า แม่ชอบนึกนะ ในสมัยโบราณเป็นร้อยๆปีค่ะเขาจะเป็นยังไงกันเนี่ยตรงนี้เนาะแม่น้ำสายนี้ที่ไหลผ่านเนี่ยแม่มาตั้งแต่น้ำเหือดแห้งก็มีนะน้ำเต็มเปี่ยมเลยก็มีนะคะตอนช่วงลอยกระทงตอนนี้ก็ถือว่ากลางๆเนาะก็ไม่ได้เหือดแห้งมาก ถึงขนาดว่าน่าใจหายแต่ก็เรียกว่าแห้งแหละเนาะเป็นแม่น้ำกกนะคะเพิ่งรู้เหมือนกันแล้วก็แม่น้ำกกเนี่ยจะไหลไปที่ เชียงแสนนะคะก่อนที่จะ ไปรวมกันต่อที่แม่น้ำโขงนั่นเองนะคะ ประทับใจมากๆก็ในเรื่องของพนักงานเนาะเป็นพนักงานที่มี royalty สูงนะมีความซื่อสัตย์กับ เขาเรียกว่าสิ่งที่ตัวเองอาชีพที่ตัวเองรักที่ตัวเองทำนะซึ่งหายากมากนะคะคนพวกนี้จะมีเกร็ดเรื่องราวดีๆบอกเรามีอาหารดีๆมาบอกเรานะคะแล้วก็มีอะไรมาแนะนำเราเยอะๆแล้วก็ทำงานปรับตัวกับโลกยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีนะคะมีความตื่นตัวนะคะ ก็คือคนรุ่นนี่แหละค่ะคนวัยพิเศษที่ไม่ใช่แค่เป็นคนพิเศษนะคะต้องทำตัวให้พิเศษในทุกๆสถานการณ์ด้วยค่ะถึงจะเป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ ศูนย์รวมนะคะ งานวิจัยผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ของที่มอแม่ฟ้าหลวงนี้มีทั้ง เวชสำอางนะ แล้วก็มีครีมต่างๆในการ ดูแล ส่วนต่างๆของร่างกาย คือมีครบทุกอย่างอะ เหลือเชื่อจริงๆนะคะ เขาเรียกว่า อันนี้แม่สนใจมากแล้วก็ราคาย่อมเยา ใครผ่านมาเที่ยวเชียงรายนะคะ ก็ต้องแวะเข้ามาที่ มอแม่ฟ้าหลวงเพื่อมาอุดหนุนนะคะ มาดูซิว่า คนไทยเราเนี่ยทำอะไรได้แบบว่า เยอะแยะมากมายจริงๆนะ คิดอะไรก็ได้แบบทันโลกเขาหมดแหละว่างั้นเถอะ กันแดดจ้า ฮะ เดี๋ยวก่อน มีอันนี้น่าสนใจ หาแว่นตาไม่เจอ เม็ดอมอดบุหรี่ค่ะ ต้องซื้อเลย เดี๋ยวต้องถามสิแม่ต้องหาเรื่องผม นี่ อันนี้อยู่ตรงไหนอะลูก
ผมอยู่ทางซึ่งหมกไฟครับ
Oh my god ถ่ายไว้นะคะ เดี๋ยวจะต้องติดต่อมา ซื้อ เพราะฉะนั้นเราก็กล้อมแกล้มได้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ ป่ะ ได้แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะคะ ที่ได้รับการรับรองจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งทำการวิจัย อย่างมีคุณภาพสุดๆนะคะ สนับสนุนคนไทยนะคะ ซื้อของไทยที่สำคัญก็คือเรารักคนไทยด้วยกันนะคะ สาวขาแวะนะคะ เช้าวันนี้มุ่งตรงร้านผ้าตลาดวโรรส แต่ระหว่างทางอะเจอรถนี่ที่ถูกใจมากนะ มาดูสิ มีทุกอย่างที่แม่ชอบเลยนะ นี่ ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วนะ70นะคะ ไปถึงไหนคะเนี่ย เดินถึงไหน
เดี๋ยวไปกาดหลวงไปวนแถวนั้นอยู่
ไปวนแถวกาดหลวงนะคะ ขยันนะคะ ขยันก็ไม่มีอด ขยันไม่อด เขาจะมีผ้าฝ้ายทอมือนะคะ หลากสีหลากแบบมากๆนี่ เนื้อผ้า นิ่มใส่สบาย เราจะหาเนื้อนี้บางๆบางๆบางๆน้องจ๋า ได้ไหมคะตัวนี้จะอยู่ในมือแม่ไหมคะ ผ้าเก่าค่ะเก่าจริงดูสิต่อแล้วปะแล้วหลายสเต็ปมากเนี่ยค่ะ นี่ดูสิ เห็นไหมคะ หาซื้อผ้าเก่าผ้าเก่า บุกตลาดวโรรส กาดหลวงเหรอ มีเวลาแค่10 นาที ถึงร้านที่ต้องการแล้วค่ะ ของเยอะมากคือเดินในนี้เนาะ ครึ่งวันก็ยังไม่เรียบร้อย ครบหมดนะคะได้ร้านที่ถูกใจนะคะ ร้านที่ทำให้เราเร็วๆนะคะได้กินเร็วๆกินง่ายๆไม่มีพิธีรีตองแต่ของเขาอร่อยจริงที่กินทุกร้านแล้วร้านนี้โอเคที่สุด ซื้อของนะที่นี่ไม่ค่อยเจอที่แบบว่าเรื่องมากนะคนขายเรื่องมากบางทีนะเราก็ไม่เอาเลยเราก็ไม่เข้าอีกเลยด้วยนะคะ ก็มีคนสัญจรซื้อของค้าขายกันตลอดเวลาดูนะคะนี่ไม่เสียชื่อ คุณแพมเลยใช่ไหมคะนี่ทั้งของกินของใช้ของผ้าเก่าผ้าใหม่นะมีหมด ที่แม่สังเกตมาคือ คนทางเหนือโดยเฉพาะคนเจียงใหม่เนี่ยเป็นคนที่ มีวัฒนธรรมในการชอบ ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ มีร้านขายจักรโบราณนะแล้วก็ปักผ้านะคะ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของเขาจริงๆแม่ก็กำลัง เรียนรู้ในเรื่องพวกนี้เรื่อยๆมีอีกที่เราจะต้องไปทำพวกของดองนะ ของดอง ศาลเจ้ากวนอู ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะนะคะ ใครไปใครมาต้องมากราบไหว้ขอพรกันทั้งเทพไทยเทพจีน งานปากงานฝีมือนะคะก็ต้องยอมเนาะเพราะเราก็ชอบด้วยเอาเลยค่ะ1ตัวนะคะอันนี้อีก1ตัวค่ะ ของลูกจันทร์และอัญชัน นี่ทำไงนะหรือเอาลูกจันทร์เอาอันนี้ดีอ่ะ เฮ้ยต้องสนับสนุนนะคะฝีมือคนไทยนะคะแล้วก็ชาวดอยนะบางทีชาวดอยก็จะมีฝีมือการปักที่เก่งมากๆนะคะ แม่ต้องช่วยซื้อทุกร้านต้องใช้เวลานะคะซื้อทุกร้าน โอ้ย ช็อปกันจนแบบวินาทีสุดท้ายนะคะ ไม่มีเวลาถึงบอกว่าเวลาคนเรามีจำกัดจริงๆนะเพราะฉะนั้นอย่ารอถ้าคิดจะทำอะไรนะคะ แม่นะยังใช้ทุกวินาทีหม้อหม้อหม้อ หม้อหม้อหม้อ เอาหม้อหน่อยจ้า สวัสดีจ้าหม้อหม้อหม้อ ซื้อหม้อไปนี่ ใครจะฝากแม่ซื้อไหมคะ เดี๋ยวจะเอาไปเป็นรางวัล ได้แล้วนะ ซื้อแล้วใช่ หายใจก่อน ซื้อแล้วเดี๋ยวจะไปให้ดูว่าเป็นไงเดี๋ยวไว้แม่จะไปเป็นรางวัลนะคะ น่ารักมากนี่ขนจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ เท่าไหร่จ้า นะคะที่ไม่สมหวังก็มีเหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องมีเหตุและผลในการจับจ่ายเหมือนกันนะคะ ซื้อเสื้อทรงนี้ไม่เคยสำเร็จเลยเพราะว่าพอใส่แล้วไม่เข้าแต่ก็ยังชอบอ่ะเดี๋ยวจะไปใส่กับผ้านุ่งดูซิได้ไหมเนี่ย แม่เดี๋ยวแม่จะใส่ถุงมา ขอบคุณค่ะ สำเร็จอีกแล้วค่ะใส่ได้ไม่ได้แต่คิดว่าเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้นะคะเนาะใยกัญชงเนาะ ผ้าก็จะ แพงหน่อยนะคะแต่ก็โอเคเรารู้อยู่แล้วสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะคะซื้ออย่างมีสติแล้วก็ซื้ออย่างมีจุดหมายนะคะไม่ใช่เรื่อยเจื้อยซื้อไปให้มันเต็มบ้านไม่ใช่นะคะ เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมีความสุขก่อนจะไปถึงสนามบินนะคะก็ต้องรวมข้าวของให้เรียบร้อยดีกว่าไปถึงแล้วก็จะได้ นี่ นักช็อปมืออาชีพนะคะก็จะต้องมีการเตรียมพร้อมแล้วกระเทียมยังเอากลับเลยอะหอมกระเทียมอะ เพราะที่นี่เขาขึ้นชื่อเลยนะหอมกระเทียมเนี่ย มาเราต้องเตรียมให้พร้อมถึงสนามบินลงเลยนะคะ ก็เรียกว่า เดี๋ยวเราไปจบกันในรถดีกว่า เอาละค่ะ นักอะไรนะจะเรียกว่าอะไรนะนักช็อปนักกินนักท่องเที่ยวนักตัดเย็บ เป็นคนครัวอีกนะเป็นคนทำอะไรนะสวนปลูกทำสวนอีกนะคะทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในตัวเรานะคะกับของที่เราขนซื้อมาเนี่ยนะคะก็จะไปได้ใช้ประโยชน์หมดในสิ่งต่างๆนะคะ ก็ หมดเวลาแล้วสำหรับทริปที่หนีลูกมาเนี่ยนะคะก็ลูกๆก็ คิดเองว่าเขาต้องคิดถึงเราแน่ๆเราก็คิดถึงเขามากทั้งลูกทั้งหลานหมาทั้งทุกตัวนะคะ เตรียมของฝากกันไปครบถ้วนนะคะแล้วก็ ไปเริ่มต้น งานอ๋อโอเคได้ค่ะ เริ่มต้นทำงานของเราอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้หยุดทำงานนะคะยังคงมีการบัญชาการเรื่องราวต่างๆตามภาษาคนชอบสั่งการเนาะ ก็อย่าลืมนะคะถ้าอยากให้แม่หรืออยากเห็นแม่ไปเดินที่ไหนอีกเรื่อยๆตามที่ต่างๆนะคะก็ คอมเมนต์กันมาเลยนะคะให้แม่ชื่นใจนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่ด้วยจ้าติ๊ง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 นะคะเจอกันใหม่ค่ะ